เจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by Digital Style ประจำวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยเฉพาะครั้งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวฟุตบอลไทยที่ผมในช่วงของเช้าวันนี้กันดีกว่าครับ ว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเช้าวันนี้ แมนยูก็มาเปิดรายชื่อ สี่ ดาวรุ่งลูกครึ่งไทย ที่ค้าแข้งกับทีมในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษณเวลานี้ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะผมว่ามีเด็กไทยนะฮะหรือว่าเด็กลูกครึ่งไทยนั้นค้าแข้งอยู่ในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนั้นกี่คนกันแน่และจะมีใครกันบ้างเรามาเริ่มกันด้วยที่คนที่หนึ่งกันก่อนก็แล้วกันโดยงานนี้ก็จะเป็นเจ้าหนูจุดสุนทรัพย์เบลของเชลซี โดยหัวหอกลูกครึ่งไทยอังกฤษวัยสิบเจ็ดปีรายนี้ค้าแข้งกับทีมชุดเยาวชนของเชลซีเคยติดทีมสิงโตคำรามชุด ยู สิบห้า ปีและก็ ยู สิบเจ็ด ปีมาแล้วซึ่งหลายคนลุ้นให้หนุ่มน้อยรายนี้เลือกเล่นกับทีมชุดใหญ่ของทีมชาติไทยแถมผลงานยังจัดว่ายอดเยี่ยมโดยซัดไปแล้วถึง สิบเก้า ประตูจากการลงเล่นทั้งหมด ยี่สิบสาม นัดให้กับทางทีมชุด ยู สิบแปด ปีของสิงห์บลูณในฤดูกาลนี้ ต่อมาคนที่สองก็จะเป็นเบนจามินเจมส์เดวิสจากทางฟูแล่ม โดยกองกลางลูกผสมไทยอังกฤษสิงคโปร์วัย ยี่สิบ ปีค้าแข้งอยู่กับทีมสำรองฟูแล่มในฤดูกาลนี้ทำไปแล้วหนึ่งแอสซิสต์จากการลงเล่นทั้งหมด สิบ เกมในพรีเมียร์ลีกอังกฤษชุดยู ยี่สิบสาม ปีเจ้าตัวเคยลงเล่นในนามทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีมาแล้ว หนึ่ง เกมและเคยลงเล่นให้กับทีมชาติสิงคโปร์รุ่นอายุไม่เกิน สิบเก้า ปี หนึ่ง นัดด้วยกัน ต่อมานะผมคนที่สามก็จะเป็นเจ้าหนูกันธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรจากทางเลสเตอร์ซิตี้ โดยงานนี้ตัวรุกสายเลือดไทยแท้วัยเจ็ดปีรายนี้ที่ไปเติบโตอยู่ที่ฝรั่งเศสเคยเป็นเด็กปั้นของทางน็อกซีก่อนจะย้ายไปเล่นกับทางเลสเตอร์ซิตี้ในฤดูกาลปัจจุบันนี้เจ้าตัวนั้นทำสถิติเป็นนักเตะไทยคนแรกที่มีชื่อในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษในเกมที่ทางจิ้งจอกสยามพบกับทางแมนซิตี้แต่น่าเสียดายที่ยังไม่ได้รับโอกาสลงสัมผัสสนามเลยผลงานในปีนี้ทำไปแล้วถึง ห้า ประตูกับอีกหนึ่งแอสซิสต์ให้กับทีมสำรองโดยก่อนหน้านี้เจ้ากันคนนี้เคยเลือกเล่นให้กับทางทีมชาติฝรั่งเศสชุด ยู สิบหก ปีและก็ ยู สิบเจ็ด ปีมาแล้วโดยเจ้าตัวมีรายชื่อติดโผในทีมชาติไทยชุดใหญ่ลงทำศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกกลางปีนี้ และคนท้ายที่ผมคนที่สี่คนนี้ก็จะเป็นเคอร์บินเมอร์เลย์จากทางแมนยู โดยงานนี้หนุ่มน้อยวัยเพียง สิบสาม ปีลูกครึ่งไทยอังกฤษที่ค้าแข้งให้กับทีมเยาวชนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาตั้งแต่อายุ แปด ขวบเล่นตำแหน่งปีกด้วยหน้าตาอันหล่อเหลาบวกกับการมีสไตล์ที่คล้ายคลึงกับทางเดวิดเบคแฮมจนสื่อไทยยกให้เป็นนิวเบคแฮมกันเลยทีเดียวคงต้องมาลุ้นกันว่าที่สุดแล้วแข้งรายนี้จะไปได้ไกลเพียงใดในบทบาทเส้นทางสายนี้และเมื่อถึงเวลาเจ้าตัวจะเลือกเล่นกับทางทีมชาติไทยตามที่เขาเคยให้สัมภาษณ์เอาไว้หรือไม่ นี่นะผมก็เป็นการพูดถึง สี่ นักเตะนะฮะแข้งต่างประเทศที่เป็นลูกครึ่งไทยที่ค้าแข้งกับทีมในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนั่นเองถือว่างานนี้อนาคตของทีมชาติอย่างแน่นอนพวกเขาเหล่านี้ ก็ฝากติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์นักเตะต่างประเทศที่เป็นลูกครึ่งไทยกันด้วยนะครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกันครับ เจลีกกลับมาบูมอีกครั้งยอดวิวในเมืองไทยพุ่งสูงเป็นประวัติการณ์เปิดท็อป three เกมดูดคนที่มากที่สุดนะ โดยกระแสเจลีกในไทยสุดบูมนะฮะวัดจากยอดวิวผู้ชมเข้าสนามพุ่งปี๊ดสูงเป็นประวัติการณ์อันดับหนึ่งซีซั่นนี้ทุบสถิติกระจุยทุกสัปดาห์ในนัดไทยดาร์บี้แมตช์ที่ทางคอนซาเลซัปโปโรของเจ้าเจชนาธิปสงกสินเปิดบ้านฉากกระทางโยโกฮาม่าเอฟมารินอสของโกอุ้มธีราทรบุญมาทันโดยมีผู้ชมรวมทุกช่องทางออนไลน์แล้วทะลุกว่า หนึ่งจุดหกเจ็ด ล้านวิวเข้าไปแล้ว โดยศึกเจลีกคุณภาพอันดับหนึ่งของลีกเอเชียนะฮะได้รับความสนใจจากแฟนๆในประเทศไทยเป็นอย่างมากมายนับตั้งแต่สยามสปอร์ตคว้าลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสดในเมืองไทยให้ชมกันฟรีๆทางออนไลน์เมื่อฤดูกาลที่แล้วโดยล่าสุดเกมใหญ่เมื่อสัปดาห์ก่อนเมื่อวันศุกร์ที่ สิบหก เมษายนอย่างศึกไทยดาร์บี้แมตช์ได้สร้างสถิติยอดผู้ชมสูงสุดใหม่โดยทางสยามสปอร์ต YouTube Channel มียอดผู้ชมรวมกว่า หนึ่งล้านเก้าหมื่นสามพัน วิวรวมกันทะลุกว่า หนึ่งจุดหก ล้านวิวกันเลยทีเดียวสำหรับกองเชียร์ที่ตามดูผลงานชนาธิปและก็ธีราทรณปัจจุบันนี้ สำหรับเกมที่มียอดผู้ชมสูงสุดเป็นอันดับสองของฤดูกาลนี้ก็ได้แก่ นาโกย่าแกมปัสเปิดบ้านพบกับทางคอนซาเลซัปโปโร เมื่อวันเสาร์ที่ หก มีนาคมที่ผ่านมาซึ่งมีผู้ชมรวมทางแฟนเพจแล้วทั้งสิ้น สองแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบเก้า วิว และทาง YouTube ทั้งสิ้น เจ็ดแสนสี่หมื่นหนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ วิว ส่วนอันดับสามได้แก่เกมคู่ระหว่างคอนซาเลซัปโปโร เปิดบ้านฟัดคาชิมะแอตเลอร์มียอดผู้ชมรวมทางแฟนเพจ สองแสนเก้าหมื่นสี่พันแปดร้อยหกสิบ วิว และก็ทาง YouTube ทั้งสิ้น เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าร้อยสิบเอ็ด วิว ทางนี้แฟนๆสามารถย้อนกลับไปชมความมันที่เต็มอิ่มได้ที่ช่องสยาม YouTube Channel กันได้นะครับ โอ้โหนะฮะ ถือว่างานนี้คู่บิ๊กแมตช์ไทยดาร์บี้แมตช์สงกรานต์ที่ผ่านมานะผม คนเข้าดูรวมกันแล้วกว่าเป็นล้านวิวเลยทีเดียว ถือว่าไม่ธรรมดาจริงนะฮะ ศึกเจลีกออนไลน์แบบนี้ ก็ฝากติดตามแล้วก็รับชมแล้วก็ร่วมเชียร์พวกเขากันต่อไปนะครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ซิโก้รับบอลถ้วยคือบทเรียนสำคัญของแข้งฮองอัญญาลาย โดยทางโค้ชซิโก้นะผมเกียรติศักดิ์เสนาเมืองหัวหน้าผู้ฝึกสอนของทางฮองอัญญาลายทีมจ่าฝูงในศึกวีลีก สองพันยี่สิบเอ็ด ยอมรับนะว่าเกมบอลถ้วยเป็นบทเรียนสำคัญของผู้เล่นฮองอัญญาลายหลังเพิ่งเปิดบ้านเอาชนะอันยาง เอฟ ซี ทีมบ๊วยในศึกวีลีกสองในศึกฟุตบอลถ้วยแบมบูแอร์เวย์เนชั่นคัพ สองพันยี่สิบเอ็ด รอบแรกด้วยสกอร์ สองต่อหนึ่ง ผ่านเข้ารอบ สิบหก ทีมสุดท้ายได้สำเร็จโดยจะเข้าไปพบกับทาง เอช เอช บี ดานังนั่นเอง โดยซิโก้ได้กล่าวมาว่าอันยางทำประตูได้ก่อนและเล่นได้ดีมากเลยนะมันเป็นประสบการณ์สำหรับผู้เล่นตัวสำรองของฮองอันยาลายเกมนี้ผมต้องการให้ผู้เล่นตัวสำรองได้ลงเล่นบ้างยิ่งขึ้นไม่มีเกมไหนที่ง่ายถ้าใครคิดว่าเกมนี้เป็นเกมที่ง่ายถือว่าคิดผิดฮองอันยาลายตั้งเป้าจะชนะเสมอแต่ฟุตบอลก็ต้องมีแพ้นั่นคือฟุตบอลนะ นอกจากนี้โค้ชซิโก้ยังเผยต่อไปว่าสโมสรเรามีผู้เล่น ยี่สิบหก คนทำอย่างไรจะให้มีความคิดเหมือนกันมีความสามารถเท่ากัน ระดับเดียวกันนั่นคือความสมดุลระหว่างผู้เล่นสำรองและผู้เล่นหลักผมคิดว่าแฟนๆฮองอัญญาลายเข้าใจว่าทำไมผมถึงใช้ทีมนี้ผมอยากจะรู้ว่ามีความแตกต่างหรือไม่ผู้เล่นจะเข้าใจปัญหาผมไม่จำเป็นต้องพูดให้พวกเขาเข้าใจระดับกลยุทธ์และก็วิธีการเล่น สำหรับโปรแกรมนัดต่อไปของทางของอัญญาลายนั้นจะต้องบุกไปเยือนทันเฮาในศึกฟุตบอลวีลีกหนึ่งในวันพุธที่ ยี่สิบแปด เมษายนที่ถึงนี้จะเตะกันเวลา เจ็ดนาฬิกาตามเวลาประเทศไทยใครเป็นแฟนโค้ชซิโก้ร่วมเชียร์เขากันด้วยนะครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ บี จี อีกแล้วครับท่านคว้ากรพัฒน์นารีจันทร์นายด่านเชียงใหม่ เอฟ ซี คืนสู่ทีมกันอีกครั้ง โดยเดอะแรปปิด บี จี ปทุมนะครับประกาศคว้าตัวกรพัฒน์นารีจันทร์ผู้รักษาประตูวัย ยี่สิบสาม ปีจากทางเชียงใหม่ เอฟ ซี กลับมาร่วมทีมกันอีกครั้งเพื่อจะเตรียมทีมสำหรับศึก เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีก สองพันยี่สิบเอ็ด รอบแบ่งกลุ่มที่จะเริ่มขึ้นในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ รวมถึงศึกไทยลีกหนึ่ง ที่จะเริ่มต้นฤดูกาลใหม่ในช่วงปลายเดือนกรกฎาคมที่จะถึงนี้ โดยความเคลื่อนไหวของทีม บี จี ปทุมแชมป์ไทยลีกในรายการล่าสุดที่เตรียมพร้อมลุยศึก เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีก สองพันยี่สิบเอ็ด รอบแบ่งกลุ่มโดยล่าสุดได้คว้าตัวกรพัฒน์นารีจันทร์นายด่านจากทางเชียงใหม่ เอฟ ซี กลับมาร่วมทีมกันอีกครั้งโดยทางกรพัฒน์นารีจันทร์เนี่ยเปิดเผยมาว่าอยากจะขอบคุณสโมสร บี จี ปทุมมากครับที่ให้โอกาสผมได้กลับมาที่นี่กันอีกครั้งสโมสรแห่งนี้เป็นเหมือนบ้านหลังที่สองของผมและผมก็ดีใจมากครับที่ได้กลับมาอีกครั้งซึ่งแน่นอนว่าการกลับมาในครั้งนี้ผมจะทำให้ดีที่สุดผมตั้งใจมาว่าอยากจะพิสูจน์ตนเองผมพยายามเรียนรู้และก็พัฒนาตนเองให้ดีเข้าไว้เพื่อเป็นตัวเลือกและก็พร้อมช่วยทีม หากได้รับโอกาสขอบคุณมากมายครับสำหรับทางกรพัฒน์นารีจันทร์ผู้รักษาประตูวัย ยี่สิบสาม ปีเป็นนักเตะเยาวชนของทาง บี จี ปทุมก่อนถูกดันขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ในฤดูกาล สองพันสิบหก จากนั้นถูกปล่อยไปให้กับทางขอนแก่น เอฟ ซี ยืมตัวไปใช้งานในฤดูกาล สองพันสิบเก้า ก่อนที่ในฤดูกาล สองพันยี่สิบ จะย้ายไปร่วมทีมเชียงใหม่ เอฟ ซี โดยลงสนามกับทัพพยัคฆ์ล้านนาไปทั้งสิ้น สามสิบเอ็ด นัดรวมทุกรายการเก็บได้ เก้า คลีนชีตนอกจากนี้ยังมีชื่อติดทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีชุดลุยศึกชิงแชมป์เอเชียปี สองพันยี่สิบ ที่ประเทศไทยนั้นเป็นเจ้าภาพกันอีกด้วยครับมานะผมเป็นว่างานนี้ก็ไปให้กำลังใจเจ้าหนูกรพัฒน์นารีจันทร์คนนี้กันด้วยครับ และนี่ก็เป็นเจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by National Style ประจำวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ